บทที่สิบห้า ประธานคณะเผยแผ่ ตอนที่สิบ พายุตรงหน้า มาร์กาเร็ตบันทึกว่า พวกเขาจะทำให้อนันต์เลือดตกยางออก นายกรัฐมนตรีบอกว่าพวกเขาจะเอาตัวอนันต์มาอยู่กลางตลาดวันอาทิตย์และให้ทุกคนรุมประชาทัณฑ์ ตอนนั้นอนันต์ไปประชุมในไต้หวันและฉันอยู่คนเดียวกับลูกๆฉันกลัวมากฉันโทรหาอนันต์ขอให้เขากลับมาพูดกับนักข่าวก่อนจะรับมือไม่ไหว แต่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ที่นั่นบอกให้เขาอยู่จนถึงวันอาทิตย์เพราะการประชุมสำคัญฉันหวังว่าฉันจะทนได้ ฉันกลัวเราจะต้องออกนอกประเทศและทั้งหมดที่เขาสู้อุตส่าห์ทำมาจะสูญเปล่า คนคนหนึ่งกำลังหัวเราะเริงร่าตอนนี้แน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร ฉันสวดอ้อนวอนพระเจ้าขอพระองค์อย่าปล่อยให้เขาทำลายพันธกิจนี้ แต่ละวันฉันตื่นมาเจอฝันร้ายนี้ฉันยอมสละชีวิตไม่ให้เกิดเรื่องนี้แต่มีสิ่งหนึ่งแน่นอนคืองานนี้จริงคนทั้งโลกอาจโกรธแค้นเราแต่นี่คือศาสนจักรของพระผู้เป็นเจ้าและมีความรู้อันบริสุทธิ์ของพระกิตติคุณประจักษ์พยานของฉันเข้มแข็งมากถ้าพวกเขาฆ่าฉันหรืออนันต์คงไม่มีผลอะไร ฉันแค่สวดอ้อนวอนขอให้พระเจ้าทรงใช้อำนาจของพระองค์ขัดขวางไม่ให้เรื่องราวแย่ไปกว่านี้ ค่ำวันหนึ่งฉันได้รับโทรศัพท์นิรนามจากข้าราชการคนหนึ่ง บอกว่าทุกอย่างจะโอเคในอีกสองวันและอนันต์ควรวางแผนกลับมาวันอาทิตย์จะได้เจอกันเย็นวันจันทร์ เขาจะได้ช่วยอนันต์เขียนจดหมายขอโทษ ฉันขอบคุณที่เขาโทรมามันช่วยให้ฉันสงบลงเขาบอกว่าพวกเขาต้องพูดอย่างที่พูดไปแล้วพลเอกมานะบอกว่าเราจะสอบสวนดูว่าเขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่าและถ้าผิดเราจะดำเนินคดีกับเขาหรือเปล่า เขาต้องขอโทษ สำหรับฉันดูเหมือนว่าเราจะไม่มีวันกู้ชื่อเสียงกลับมาได้ฉันไม่รู้ว่าผู้สอนศาสนาจะไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระอย่างไร หนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นแย่กว่าเดิม อนันต์กำลังโจมตีศาสนาพุทธประเทศไทยและพระมหากษัตริย์ สายวันนั้นมาร์กาเร็ตโทรมาร้องห่มร้องไห้ขอให้ผมกลับบ้าน ความหวังของเธอคือถ้าผมพูดกับนักข่าวสถานการณ์จะสงบลง มาร์กาเร็ตกลัวและกังวลมากไม่ได้ห่วงแค่ผมเท่านั้นแต่ห่วงลูกๆของเราผู้สอนศาสนาทั้งหมดและอนาคตของศาสนจักรในประเทศไทยด้วย ผมบอกมาร์กาเร็ตว่าเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่แนะนำให้ผมอยู่ร่วมประชุมในไต้หวันที่พวกท่านแนะนำอย่างนั้นอาจเป็นเพราะมีเหตุผลหลายอย่างเช่นความปลอดภัยของผมซื้อเวลาเพื่อประเมินสถานการณ์หรืออาจจะกลัวว่าถ้าผมอยู่ในประเทศรังแต่จะเติมเชื้อไฟ ตอนนั้นผมไม่คิดจะถามเหตุผลของพวกท่านด้วยซ้ำ เนื่องจากสถานการณ์ผมจึงทำตามเพราะกลัวและทำด้วยศรัทธา เพื่อพยายามให้มาร์กาเร็ตอุ่นใจ ผมบอกเธอเรื่องพรของผม และบอกว่าผมไปพระวิหารกับเอลเดอร์โอ๊กส์มา ผมบอกเธอให้พยายามทำใจให้สงบเพื่อเห็นแก่ทุกคน แต่คำขอนั้นไม่ง่ายและไม่ยุติธรรม ผมอยู่ในไต้หวัน เธออยู่ในประเทศไทย ถ้าปฏิกิริยาของสื่อมวลชนลุกลามบานปลาย ก็อาจจุดชนวนให้เกิดม็อบได้ มีความเป็นไปได้มากว่าจะทำร้ายร่างกายคนที่เกี่ยวข้องกับศาสนจักร โดยเฉพาะผู้นำ ผมบอกเธอให้เข้มแข็ง มีศรัทธา และผมจะกลับอีกไม่นาน ในประวัติของมาร์กาเร็ตเธอบันทึกว่า อนันต์โทรมา เขาไปพระวิหารกับเอลเดอร์โอ๊กส์แล้วคุยกันนาน อนันต์ใส่ชื่อเราทุกคนในกระดาษที่ทางพระวิหารจะสวดอ้อนวอนให้ เอลเดอร์โอ๊กส์พูดว่า พระเจ้าทรงเรียกอนันต์มาเวลานี้ และเขาคงต้องรับมือได้ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา ประธานฮิงลี่โทรหาเขาและบอกเขาไม่ให้กังวล ท่านบอกว่าอนันต์ทำมากกว่าใครเพื่อช่วยคณะเผยแผ่นี้ เขาพูดความจริง ถ้าไม่จริงเขาค่อยกังวล ผมรู้มาตลอดว่าผมแต่งงานกับผู้หญิงที่พิเศษ การอ่านคำพูดเหล่านี้ยืนยันเช่นนั้น และเตือนผมว่าคณะเผยแผ่ของผมจะไม่ดีแน่นอน หากไม่มีเธออยู่เคียงข้างผม ก่อนออกจากไต้หวัน เอลเดอร์โอ๊กส์บอกผมว่าไม่ต้องกังวล วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ผมมาถึงกรุงเทพตอนเย็น และประธานชินที่ปรึกษาที่หนึ่งของผมกับ Brother เดวิสเฟลส์มารับผมที่สนามบิน ไม่มีนักข่าวที่นั่น เราออกจากสนามบินมาถึงบ้านคณะเผยแผ่โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาร์กาเร็ตดีใจมากที่เห็นผมกลับบ้านอย่างปลอดภัย เธอบอกผมว่าวันนั้นโบสถ์ทุกแห่งไม่มีปัญหา น่าแปลกที่ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับผมออกทีวีคืนนั้น เอลเดอร์โอ๊กส์พูดถูก เตรียมรับมือกับสถานการณ์วิกฤต วันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมมีประชุมกับที่ปรึกษาพร้อมรับประทานอาหารค่ำ หัวข้อเดียวที่เราสนทนากัน คือสถานการณ์ปัจจุบันของผม และวิธีจัดการกับสื่อมวลชน รัฐบาล อนาคตของคณะเผยแผ่ และแนวโน้มที่ผมจะต้องขึ้นศาล เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่แนะนำไม่ให้ผมพูดกับข้าราชการหรือสื่อมวลชน เราประชุมกันจนดึก วันต่อมา ผมทราบว่านักศึกษามหาวิทยาลัยไทยติดตามเรื่องนี้ และกล่าวหาว่าผมหมิ่นศาสนาพุทธ พวกเขาจ้างทนายชื่อดังที่รับปากทำคดีนี้ แต่ดูเหมือนรายงานข่าวเกี่ยวกับคำที่ผมใช้ในคำพูดคราวนั้น ยังได้แรงหนุนจากประชาชนคนไทยมากด้วย น่าเสียดายที่ผู้ทรงอิทธิพลหลายกลุ่มยังใส่ไฟไม่เลิก ไม่ยอมให้เรื่องซา เพื่อความปลอดภัยของผู้สอนศาสนาทุกคน ผมจึงออกคำสั่งไปทั่วคณะเผยแผ่ให้พวกเขาอยู่แต่ในบ้าน วันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นักข่าวติดต่อผมเพื่อขอความเห็น พวกเขายกเรื่องข้าราชการไทยเดินทางไปสหรัฐเมื่อปีที่แล้วขึ้นมาพูด โดยใส่ไฟเข้าไปอีก ผมบอกนักข่าวว่าผมไม่มีความเห็น คนหนึ่งจึงตอบว่าคุณจะมีหลังจากพรุ่งนี้ เราทราบว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังผลักดันให้ขับศาสนจักรออกจากประเทศไทย เหตุผลคือถ้าศาสนจักรไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ เราจะมีสิทธิตามกฎหมายให้มี สิบหก สาขาในประเทศได้อย่างไร พวกเขาใส่ความด้วยว่า ศาสนจักรมอบรถให้ข้าราชการคนหนึ่ง และจ่ายเงินให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่งสนับสนุนศาสนจักร พวกเขาใส่ร้ายว่าจุดประสงค์ที่ผมกลับมาเป็นประธานคณะเผยแผ่ในประเทศไทย คือเพื่อแก้แค้นศาสนาพุทธที่ขับเพื่อนวัยเด็กของผมออกจากสมณเพศ ข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ การใส่ความว่าผมให้สินบนและแก้แค้นเป็นเรื่องไร้สาระที่สุด และไม่จริงเลย คนใส่ความรู้ว่าไม่จริง และผมรู้ว่าไม่จริง ตอนเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ยังไม่มีใครบัญญัติคำว่าข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือน แต่อธิบายได้ว่าผู้ก่อเหตุกำลังทำอะไร ข้อกล่าวหาเหล่านี้มุ่งหมายจะใส่ไฟให้คนเกลียดชังผมและศาสนจักร อดีตที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นว่าจิตวิทยาฝูงชนหรือความเห็นของคนหมู่มากชนะเสมอ สมาชิกได้ยินการกระจายเสียงทางวิทยุเรียกร้องให้ขับมอร์มอนออกจากประเทศไทย วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เจ้าหน้าที่สองคนจากสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทยมาหาผมที่ออฟฟิศ หนึ่งในนั้นเป็นหัวหน้าสภา พวกเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งซักประวัติชีวิตผม พวกเขาเอานิตยสารร่มไซอันมาด้วย ตอนออกไปพวกเขาบอกผมว่าไม่ต้องห่วง พลางพูดว่าพวกเขารู้สึกดีขึ้นหลังจากพบผม หลังจากพวกเขาไปแล้ว ผมคิดอะไรไม่ออก แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าเรื่องนี้คงไม่ยุติเร็วๆนี้ สถานการณ์อันตรายจริงๆ และสักวันอาจจะลุกลามจนคุมไม่อยู่ ตำรวจอาจมาปรากฏตัวโดยไม่บอกกล่าวได้ทุกเมื่อ ผมรู้ว่าจำเป็นต้องป้องกันไว้ก่อนเกิดเรื่องเลวร้ายที่สุด สายวันนั้นผมออกคำสั่งให้ผู้สอนศาสนาทุกคน ทั่วคณะเผยแผ่ไปเยี่ยมสมาชิก ผูกมิตร และสอนผู้สนใจที่มีอยู่ ความหวังของผมคือการปรากฏตัวอยู่เนืองๆของผู้สอนศาสนาในหมู่สมาชิก และผู้สนใจจะเป็นแหล่งกำลังใจ ผู้สอนศาสนาได้รับคำสั่งจำเพาะเจาะจงว่าอย่าเพิ่งหาผู้สนใจในช่วงนี้ ผมให้คำแนะนำสั้นๆด้วยว่าจะทำอย่างไรถ้าเจอตำรวจ นักข่าว หรือชาวบ้านที่โกรธแค้น วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมจัดการประชุมผู้นำฉุกเฉินสำหรับผู้นำสาขาทุกคนในประเทศไทย ในการประชุมผมถามผู้นำสาขาว่า พวกเขาพร้อมจะปกครองตนเองในกรณีต้องปิดคณะเผยแผ่ และต้องให้ผู้สอนศาสนาออกนอกประเทศหรือเปล่า แม้ผู้นำจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครคิดว่าผลจะออกมาแบบนี้ ห้องอึมครึมมาก ต่อจากนั้น ประธานคล้าย ประธานวิสิต ประธานวินัย ประธานเฟลส์ กับผมใช้การประชุมที่เหลือดูแผนภาพและกราฟ แสดงจำนวนสมาชิกในประเทศไทยอย่างละเอียด ผมแนะนำวิธีทำความเข้าใจและใช้คู่มือต่างๆของศาสนจักรอย่างมีประสิทธิภาพ ผมอบรมผู้นำในการเรียกของพวกเขาและให้คำแนะนำที่จำเป็น ผู้นำได้เรียนหลักสูตรเร่งรัดตลอด สองถึงสาม ชั่วโมงนั้น เกี่ยวกับวิธีสานต่องานศาสนจักร หากไม่มีประธานคณะเผยแผ่และผู้สอนศาสนาในประเทศ ตอนท้ายการประชุม ผมขอให้ผู้นำเป็นแบบอย่างในการช่วยผู้สอนศาสนา เนื่องจากข่าวครั้งล่าสุด ผมจึงแจ้งผู้นำว่าการให้ผู้สอนศาสนาทำงานกับสมาชิกไม่เคยสำคัญมากเท่านี้มาก่อน และขอให้พวกเขาสนับสนุนให้มากเท่าที่จะมากได้ วันที่ สิบ พฤษภาคม หนังสือพิมพ์ไทยทั้งสี่ฉบับ รายงานว่ากระทรวงศึกษาธิการจะดำเนินคดีกับผมอย่างน้อยสองข้อหา ผมไปขอคำแนะนำจากไพบูลย์ลูกพี่ลูกน้องของผม เขาเป็นทนายความและผู้พิพากษา เขาอ่านบทความและพูดว่าพวกเขาจะเอาอะไรมาฟ้องคุณ ในเมื่อคำพูดที่พิมพ์ลงร่มไซอัน เป็นบทความถึงสมาชิกศาสนาคริสต์ในสิ่งพิมพ์ภายใน แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าจะดำเนินคดีอย่างไร มาร์กาเร็ตกับผมยังทำงานของเราเหมือนเดิม แต่รู้สึกว่าต้องทำให้เร็วขึ้น เราตื่นมาด้วยความรู้สึกกลัวทุกวัน ไม่รู้ว่าข่าววันนั้นจะทำให้เกิดอะไรบ้าง เครียดและกังวลตลอดเวลา แต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ความรู้สึก อย่างที่มาร์กาเร็ตบอกเพื่อเห็นแก่ทุกคน หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป มาร์กาเร็ตกับผมตัดสินใจว่าต้องสร้างขวัญกำลังใจให้เราทั้งคู่กับผู้สอนศาสนา เราจึงจัดการประชุมผู้สอนศาสนา เช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม รถบัสสองคันมาถึงโบสถ์อโศกตอน แปดโมง ผู้สอนศาสนาที่กระตือรือร้นประมาณ หนึ่งร้อย คน ขึ้นรถไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ช่วงแรกของวันเที่ยวในการประชุมใหญ่ ดูเหมือนผู้สอนศาสนาจะชอบดูนกและสัตว์ต่างๆ แต่ไม่แคล้วอยากไปเที่ยวอีกที่ หลังจากอยู่ที่นั่นพักหนึ่งแล้ว ทุกคนก็ขึ้นรถบัสไปหาดบางแสน หลังจากมาถึงหาดบางแสน แค่สองนาที ทุกคนวิ่งเท้าเปล่าไปที่หาดทรายแล้ว ผู้สอนศาสนาใช้ประโยชน์เต็มที่จากโอกาสที่หายากนี้ เราตั้งเน็ตวอลเลย์บอลและแบ่งทีมเล่นฟุตบอลกับฟริสบี้ คนไม่ชอบแข่งก็ส่งเสียงเชียร์ขณะดูคนอื่นแข่ง เดินลุยคลื่นลงน้ำลึกเท่าเข่าริมริมหาด เก็บเปลือกหอยถ่ายรูป หรือไม่ก็ทำให้ตัวเองสนุกด้วยการพยายามจับปูลมตัวเล็กๆ ที่รีบวิ่งลงรูในทรายเพื่อเอาตัวรอด มาร์กาเร็ตกับผมและผู้สอนศาสนาสองสามคน เตรียมแซนด์วิชทูน่าและหั่นสับปะรดให้ผู้สอนศาสนากินเป็นอาหารว่าง พอเตรียมเสร็จก็นั่งผ่อนคลายตรงเก้าอี้ชายหาดดูผู้สอนศาสนาเล่นกันสนุกสนาน ได้ยินแต่เสียงเชียร์และเสียงหัวเราะ มองไปทางไหนก็เห็นผู้สอนศาสนากำลังมีความสุข สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อทุกคน แต่วันนั้นที่ชายหาด ทุกคนลืมความเครียด ความกลัว และความกังวลกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น ตอนบ่ายคล้อย ผู้สอนศาสนาที่มีความสุขกลุ่มนี้ไม่อยากจะขึ้นรถกลับ แต่บุฟเฟ่อาหารไทยรอพวกเขาที่โบสถ์อโศก หลังจากกิจกรรมวันนั้นผู้สอนศาสนากินอาหารกันอย่างหิวกระหาย ตอนเย็นเราจัดไฟทราย Brother Mark ชาวสมาชิกสาขาอโศกภาษาอังกฤษที่เข้าร่วมศาสนจักรเมื่อห้าปีก่อน ได้รับเลือกให้เป็นผู้พูดหลัก Brother ชาวเป็นพันเอกในหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ และดูแลความปลอดภัยให้ทูตสหรัฐทุกคนในเอเชีย หลังจาก Brother ชาวพูดเรื่องระเบียบวินัย การเชื่อฟัง และความรักได้อย่างดีเยี่ยม ผู้สอนศาสนาก็ดูวิดีโอใหม่ล่าสุดของศาสนจักร เรื่อง Labor of Love ในการประชุมผู้สอนศาสนาวันที่สอง ทั้งมาร์กาเร็ตกับผมพูดถึงเหตุการณ์ระหว่างผมเดินทางไปไต้หวัน มาร์กาเร็ตเล่าว่าเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของผมมาก และเธอพบเจอความยุ่งยากอะไรบ้างตอนผมไม่อยู่ เธอเปรียบเทียบจุดเริ่มต้นของศาสนจักรในอังกฤษกับประเทศไทย และศาสนจักรในประเทศไทยเหมือนอังกฤษ คือรุ่งเรืองแน่นอน ไม่ว่าจะประสบการณ์ทดลองอะไรก็ตาม คำพูดของเธอตรงไปตรงมามาก และดูเหมือนผู้สอนศาสนาจะตั้งใจฟังเธอทุกคำ ผมแบ่งปันคำพูดที่ Elder Oaks กับประธานลิเปิดพูดกับผมระหว่างผมอยู่ไต้หวัน ผมเล่าประสบการณ์ในพระวิหารกับ Elder Oaks ด้วย ผมเตือนสติพวกเขาว่าความจริงจะมีชัยในทุกสิ่ง ผมขอให้ผู้สอนศาสนาโฟกัสกับการทำให้วิสุทธิชนในประเทศไทยเข้มแข็ง เห็นได้ว่าอนาคตของศาสนจักรในประเทศไทยไม่แน่นอน ผมอยากให้ผู้สอนศาสนาเข้มแข็ง และสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับสมาชิก การมีสมาชิกที่เข้มแข็งสำคัญอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดของศาสนจักรในประเทศไทย โดยเฉพาะถ้าต้องปิดคณะเผยแผ่ประเทศไทยกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจใกล้สำนักงานคณะเผยแผ่มากที่สุด ไปกับไพบูลย์ลูกพี่ลูกน้องคนไทยที่เป็นทนายความและผู้พิพากษา ผมทราบทางโทรศัพท์เมื่อ สองสาม วันก่อนว่า นายกรัฐมนตรีสั่งจับผม ชื่อผมอยู่รวมกับเจ้าหน้าที่ศาสนจักรอีกเจ็ดคน ส่วนใหญ่ไม่อยู่ในประเทศไทย แต่มีหัวหน้าคณะกรรมการสิ่งพิมพ์ของศาสนจักรในซอลต์เลกซิตี้ยูทาห์รวมอยู่ด้วย เป็นการแจ้งจับทีเดียวหลายคน แต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรู้สึกว่าใครบางคนต้องรับผิดชอบนิตยสารศาสนจักรที่ตีพิมพ์ในประเทศไทย ที่สถานีตำรวจพวกเขายืนยันว่ามีหมายจับผม แต่ผมยอมรับว่าพวกเขาส่งหมายจับไปให้ผู้มีตำแหน่งสูงคนหนึ่ง เพราะถือว่าคดีนี้คนติดตามเยอะเกินกว่าพวกเขาจะจัดการได้ พวกเขาแจ้งผมว่าจะมีคนติดต่อผมเร็วๆนี้ ผมตั้งใจว่าจะทำงานตามปกติถ้าไม่ถูกกักตัว อีกอย่าง วิสุทธิชนคนไทยกลุ่มแรกมีกำหนดออกเดินทางไปพระวิหารมะนิลาอีกอาทิตย์กว่า ผมวางแผนไว้แล้วว่าจะไปด้วย วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผมสั่งผู้สอนศาสนาให้ออกไปทำงานตามปกติ ทุกคนมีความสุขมากที่ได้กลับมาทำหน้าที่ผู้สอนศาสนา ถึงพระวิหารในที่สุด ในที่สุดก็ถึงวันที่รอคอยมานาน คือ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม วิสุทธิชนคนไทยกลุ่มแรก เจ็ดสิบสี่ คน เดินทางไปมะนิลา ฟิลิปปินส์ ทุกอย่างลงรายละเอียดเป็นนาที เราทุกคนเจอกันที่สนามบินนานาชาติดอนเมือง ผมมอบหมายให้คนหนึ่งจากแต่ละกลุ่ม ตรวจเช็คหนังสือเดินทาง วีซ่า ไปรับรองพระวิหาร เลขที่นั่งของทุกคน ผมไม่อาจบรรยายความสุขและความตื่นเต้นของทุกคนได้ ขณะพวกเขามารวมตัวกัน ทั้งกลุ่มยิ้มแย้มแจ่มใส หลายคนเพิ่งเคยเดินทางไปพระวิหารครั้งแรก กลุ่มนี้มีคู่ชายหญิงที่มั่นหมายกันแล้ว สิบสอง คู่ จะไปแต่งงานและผนึกในพระวิหารเพื่อกาลเวลาและนิรันดร กับ แปด ครอบครัวที่จะผนึกเพื่อกาลเวลาและนิรันดร มาร์กาเร็ตไม่ได้ไปด้วยแต่อยู่ในกรุงเทพเพื่อดูแลคณะเผยแผ่และลูกๆ ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ผมพักที่บ้านของประธานโฮเกน ประธานพระวิหาร ประธานบราวน์อยู่ที่นั่นด้วย อดีตและปัจจุบัน ประธานคณะเผยแผ่ประเทศไทยสามคนอยู่ด้วยกัน เนื่องในโอกาสที่สำคัญมากนี้ ตอนนั้นศาสนพิธีพระวิหารไม่มีเสียงภาษาไทย เราสามคนคือ Brother สุชาติ Brother เฟลส์ กับผม ต้องแปลทุก session และทุกศาสนพิธีกันสดๆตอนนั้นเลย เป็นเหตุการณ์ที่น่าทึ่งพิศวงและอัศจรรย์มาก ที่เราทั้งสามคนแปลทัน ผมเองไม่รู้ว่าจะทำแบบนั้นได้อีกหรือเปล่า ยากมาก แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนได้รับของประทาน ไม่มีใครมีสคริปต์ให้อ่าน เราแค่เปลี่ยนสิ่งที่ได้ยินเป็นภาษาไทย ช้า แต่ทำได้ดีมาก สมาชิกบอกว่าพวกเขาเข้าใจสิ่งที่พูดอย่างครบถ้วน ความห่วงกังวลทั้งโลกถูกทิ้งไป ขณะทุกคนเรียนรู้สิ่งที่อยู่ชั่วนิรันดร์ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าการพยายามจับคู่ของผมส่งผลให้คนหนุ่มสาว สิบสอง คู่แต่งงานในพระวิหารมะนิลา อีกช่วงหนึ่งที่น่าซาบซึ้งใจและละเอียดอ่อนมากจนผมน้ำตาคลอ คือเห็นลูกผนึกกับพ่อแม่ ต่อจากนั้นสมจิตประธานท้องถิ่นกับเกสรภรรยาของเขาผนึกเพื่อนิรันดร ต่อจากนั้นลูกๆผนึกกับพวกเขาเพื่อนิรันดร และสุดท้าย ประธานสมจิตผนึกกับพ่อแม่ของเขาเพื่อนิรันดร พ่อแม่ของเขาผนึกกันเพื่อนิรันดรก่อน น่าประทับใจและละเอียดอ่อนมาก ครอบครัวไทยสามชั่วอายุคนรุ่นแรกได้รับการผนึกด้วยกันเพื่อนิรันดร ชายที่รักหญิงจริงๆ หรือหญิงที่รักชายจริงๆ จะไม่สวดอ้อนวอนขอให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาคงอยู่ต่อไปหลังความตายหรือ พ่อแม่ที่ฝังลูกไม่ปรารถนาหลักประกันหรือว่าลูกที่พวกเขารักจะเป็นของพวกเขาอีกครั้งในโลกหน้าแน่นอน คนที่เชื่อเรื่องชีวิตนิรันดร์จะสงสัยหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์จะประทานคุณลักษณะอันล้ำค่าที่สุดของชีวิตแก่บุตรธิดาของพระองค์ ซึ่งคือความรักที่แสดงออกอย่างมีความหมายที่สุดในสัมพันธภาพครอบครัว ไม่เลย เหตุผลก็เพราะต้องการให้สัมพันธภาพครอบครัวดำเนินต่อไปหลังความตาย ใจมนุษย์ปรารถนาสัมพันธภาพเช่นนั้น และพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทรงเปิดเผยวิธีให้ได้สัมพันธภาพดังกล่าว ศาสนพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในพระนิเวศของพระเจ้าจัดเตรียมไว้เพื่อการนี้ โอกาสได้มาพระวิหารและรับพรของพระวิหาร เปิดให้ทุกคนที่จะยอมรับพระกิตติคุณและรับบัพติศมาเข้ามาในศาสนจักร ด้วยเหตุนี้ ศาสนจักรจึงดำเนินโปรแกรมสอนศาสนาในโลกกว้าง และจะขยายโปรแกรมนี้ให้กว้างเท่าที่จะกว้างได้ เพราะศาสนจักรมีความรับผิดชอบ ภายใต้การเปิดเผยจากสวรรค์ ให้สอนพระกิตติคุณแก่ทุกประชาชาติ ตระกูล ภาษา และผู้คน หลักคำสอนเรื่องชีวิตนิรันดร์และความเป็นหนึ่งเดียวกันกับคนที่เรารัก ทำให้ผมสนใจศาสนจักรตั้งแต่เริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนจักร ผมอุ่นใจมากเมื่อรู้ว่าผมจะได้เจอแม่ที่รักของผมและอยู่กับท่านอีกครั้ง ผมโหยหาความรู้นี้ตั้งแต่แม่ตายตอนผมอายุแค่เจ็ดขวบ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป้าหมายพระวิหารของเราสำเร็จลุล่วง สมาชิกทั้ง สองร้อยหนึ่ง คนที่มีใบรับรองพระวิหาร ได้ไปพระวิหารมะนิลาฟิลิปปินส์ ขณะผมทักทายผู้เข้าพระวิหารแต่ละคน สีหน้าพวกเขาฉายความตื่นเต้นและความสำนึกคุณ ในช่วงเตรียมการ หก เดือน หลายครั้งผมแทบจะต้องรบเร้า หรือบังคับให้พวกเขาไป พวกเขามีค่าควรแต่ขาดความเข้าใจในวิสัยทัศน์ และพันธกิจจริงๆของศาสนจักร เมื่อกลับมาหลายคนบอกผมว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมผมจึงอยากให้พวกเขาไป บางคนบอกว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใจด้วยว่าทำไมสมาชิกอเมริกันรุ่นแรกๆถึงยอมเสียสละเพื่อศาสนจักรและสร้างพระวิหาร โปรดติดตามตอนต่อไป